ท่าน Atavit สุวรรณภักดีครับ10 นาที
ท่านประธานที่เคารพกับผม Atavit สุวรรณภักดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ กฎหมายฉบับนี้ได้มีการพิจารณาในสภานี้ไปแล้ว หลายวัน และในทุกคราวที่ผ่านมาผมเองก็อภิปราย คัดค้านกฎหมายฉบับนี้มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าจะมีการผ่านการพิจารณาไปแล้ว ผมขอเรียนท่านประธานว่า แรกๆเนี่ยผมมีความกังวลใจมากว่า สองจิตสองใจครับ ว่ากฎหมายฉบับนี้ควรจะโหวตให้ผ่านหรือไม่ผ่านดี พอมาวันนี้ผมมั่นใจว่าโหวตให้ตกไปดีกว่า ก็อภิปรายสนับสนุนข้อเท็จจริงกันอย่างนี้ว่า วันที่จะกดลงคะแนนคราวที่แล้วที่ผ่านมาในสภาของเราเนี่ย ผมจำเป็นต้องเห็นด้วย เพราะมีความกังวลใจว่า ถ้าผมไม่เห็นด้วยเนี่ยในคราวที่ผ่านมาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้มีการตั้งผู้ว่าสตง.และตั้งคณะกรรมการคตง.ไม่ได้ นั่นก็แปลว่าถ้าตั้งผู้ว่าไม่ได้ ตั้งคตง.คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินไม่ได้เนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือว่าจะไม่มีใครตรวจสอบรัฐบาลนี้ ผมเองแม้จะเป็นสสในซีกรัฐบาลก็ต้องยืนยันว่าการตรวจสอบโดยองค์กรอิสระต้องมีครับ เพราะฉะนั้นการโหวตที่ผ่านมาในรอบแรกเราจึงโหวตเห็นด้วยให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านไป แต่เอาละครับ วันนี้ ต้องบอกว่าคิดไม่เหมือนเดิม เพราะมีเหตุผลว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยก็ได้มีการตีความว่าถ้าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้สตง.ฉบับนี้ไม่ผ่านเกิดอะไรขึ้น เขาก็ตอบว่า ตกลงว่าตั้งผู้ว่าได้นะ ตั้งคณะกรรมการคตง.ได้นะ อันนี้แหละครับ จึงเป็นความบรรเทาใจผมแล้วว่าเอาละการทำงานของผมวันนี้เนี่ยผมขอโหวตไม่รับกฎหมายฉบับนี้แต่การตรวจสอบยังคงมีดำเนินอยู่ต่อไปได้เพราะการสรรหาผู้ว่าสตง.และคณะกรรมการคตง.นั้นยังคงมีต่อไปมีต่อไปอย่างไรครับ มีต่อไปเพราะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย ถึงแม้ว่าในช่วงที่มีการ รัฐประหาร จะมีการออกระเบียบขึ้นมาในขณะนั้นเป็นธรรมนูญการปกครอง ได้ยกเลิกหมวดในเรื่องของการสรรหา ผู้ว่าสตง.หรือยกเลิกหมวดในเรื่องการสรรหาคณะกรรมการคตง.เอาไว้ก็จริงแต่รัฐธรรมนูญ50นั้นมีข้อดีอยู่เรื่องก็คือว่าเขาบอกให้เอา กฎหมายสตง.ปี42นั้นมาใช้บังคับก็แปลว่าการสรรหาเนี่ยคุณสมบัติต่างๆของผู้ว่าก็ดีคุณสมบัติของคตง.ก็ดีสามารถใช้รัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญปี42ว่าเรื่องสตง.เนี่ยใช้ไปพลางก่อนได้ จึงนำความโล่งใจมาสู่ผมว่า แม้เราโหวตไม่ผ่านกฎหมาย ในวันนี้ไปของสตงนั้น การสรรหาคณะกรรมการคตงและผู้ว่าสตงยังคงมีต่อไปการตรวจสอบรัฐบาลยังคงมีต่อไปอย่างต่อเนื่องได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออภิปรายในมุมที่ต้องบอกว่า ทำไมไม่เห็นด้วยกับพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพเรื่องที่ผมยืนอภิปรายมาโดยตลอดในวาระอื่นๆที่ผ่านสภานี้มาก็คือว่า อำนาจของ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยจะมีเป็นตามมาตรา 253 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งก็จะผูกพันเฉพาะแต่เรื่องของวินัยทางการเงินการคลังเท่านั้นจริงๆครับ อำนาจอื่นๆเขาไม่ได้เขียนเอาไว้ แต่ด้วยความที่องค์กรอิสระนั้นก็พยายามที่จะ ประสงค์ดีผมขอใช้คำว่าประสงค์ดีครับ ก็พยายามเขียนโดยให้ตัวเองนั้นมีอำนาจเพิ่มมากขึ้นในการปราบคนขี้โกง แต่ผมก็ต้องเรียนว่าอำนาจนี้มันซ้ำซ้อนกับอำนาจของปปช. หลายท่านไม่ค่อยพอใจนักว่าปปช.ปัจจุบันก็มีอำนาจล้นอำนาจท่วมแต่ผมต้องเรียนท่านครับว่าเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2550 ซึ่งในนี้เขาเขียนชัดว่าให้ปปช.นั้นทำหน้าที่เป็น พนักงานสอบสวนชัดเจนเรื่องของการสั่งฟ้องเขาก็สามารถที่จะสั่งฟ้องตั้งแต่เป็นพนักงานสอบสวนยาวไปจนกระทั่งจนถึงคนฟ้องคดีเอง แต่ในส่วนของสตง.เขาไม่ได้เขียนอย่างนั้นครับ สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่ากฎหมายฉบับนี้ ผู้ร่างนั้นมีความประสงค์ที่จะ นำอำนาจของปปช.มาล้อให้สตง.มีอำนาจใกล้เคียงกัน คำตอบก็คือว่ามันเลยธงครับท่านประธาน เลยธงครับเพราะว่ามาตรา 253 นั้นให้ดูเฉพาะแต่วินัยทางการเงินการคลังเท่านั้น ไม่ได้ยกระดับสตง.รัฐธรรมนูญปี 2550 เนี่ยไม่ได้มี วัตถุประสงค์ในการยกระดับสตง.ให้เป็นเจ้าพนักงานสอบสวนคำนี้แปลว่าอะไรครับ ของเดิมเนี่ยสตง.เนี่ยเขาจะมีอำนาจเพียงแค่ไปตรวจ ผิดวินัยการเงินการคลังไหมถ้าผิดเขาก็ต้องไปแจ้งความแจ้งกับใครครับก็ต้องแจ้งกับปปช.ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนถ้าในคดีอาญาปกติก็คือเป็นตำรวจเท่านั้นเองครับ แต่เที่ยวนี้เขาเขียนอำนาจเขามาเนี่ยต้องการที่จะเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนซึ่งผมค้านมาโดยตลอดว่าถ้าลงไปตรวจในสำนักงานเองเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนเองฟ้องคดีเองซะอีกเนี่ยนะครับ มันเท่ากับว่าระบบการตรวจสอบ ของในชั้นสอบสวนนั้นไม่มีเลยครับ แล้วนี่คืออำนาจที่น่ากลัวหนึ่งอย่างที่ผมใช้คำว่าร่างฉบับนี้สตง.เลยธงครับท่านประธานเลยธงรัฐธรรมนูญปี 2550 ผมจึงไม่อาจที่จะ เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัตินี้ในชั้นนี้ได้ครับ ส่วนชั้นที่ผ่านมาผมเรียนแล้วว่าผมมีความกังวลใจเรื่องว่าจะตั้งผู้ว่าไม่ได้จะตั้ง คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินไม่ได้แต่อันนี้เขาถูกเคลียร์แล้วเคลียร์ใจไปเรียบร้อยเลย คณะกรรมการกฤษฎีกาเพราะฉะนั้นวันนี้ผม ยืนขึ้นพูดอย่างได้เต็มที่ผมไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ส่วนประเด็นสุดท้าย ที่จะมามองกันว่า เราจะพิจารณากันอย่างไร จะมองว่าตกไปในชั้นวุฒิ หรือจะให้มันตกในชั้นนี้สมมุติว่าไม่เอานะครับท่านประธานนี่ตั้งโจทย์ก่อนว่าถ้าไม่เอา จะถ้าถือว่าวุฒิตกในชั้นวุฒิเนี่ยแล้วเราบอกว่าเราไม่พิจารณาเพราะว่าเสียงของวุฒิเนี่ยเห็นชอบไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ผมก็เรียนท่านประธานว่า มันก็จะเป็นการสร้างปัญหาซ้ำซ้อนครับ ถ้าเราโหวตกันให้จบไปในชั้นนี้เลยครับ เอาหรือไม่เอาว่ากันในชั้นนี้แล้วถ้าผลออกมาว่าไม่เอา ข้อโต้แย้งทางกฎหมายมันก็จะลดลงหรือเรียกว่าแทบจะไม่มี แต่ถ้าวันนี้ ทางฝ่ายค้านเองถ้าท่านไม่เห็นด้วยแต่ท่านเลือกโดยวิธีการที่บอกว่าไม่เป็นไรถือว่าตกในชั้นวุฒิผมเรียนท่านนะครับว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องของรัฐธรรมนูญตามมาทีหลังได้ เพราะว่ามาตรา302เนี่ย ก็เมนเมมากว่าเป็นบทอยู่ในหมวดเฉพาะการโดยหลักแล้วหมวดเฉพาะการเนี่ยมันจะใช้คราวแรกเท่านั้นที่มีการ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ซึ่งก็พิจารณาไปแล้วในสมัยสนช.ผมจึงเรียนท่านแหละครับว่า ถ้าท่านเห็นว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มีอำนาจมากเกินไป และก็เลยธงรัฐธรรมนูญปี 250 แล้วจะไม่รับเนี่ย ก็ขอว่าให้เลือกโดยวิธีการโหวตในสภาแห่งนี้ว่าไม่รับแต่อย่าใช้มติวุฒินะครับเพราะถ้าท่านยืนตามมติวุฒิไปเนี่ยปัญหาของมันก็มีปัญหาตามมาว่าข้อกฎหมายมันจะเกิดขึ้นอีกแล้วก็มันจะไม่จบไม่สิ้นครับท่านประธานผมก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับท่านสมาชิก